คุณผู้ฟังคะ ก่อนนอนคืนนี้ วางทุกสิ่งลง เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ขอให้เวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่ใจจะได้พักอย่างแท้จริง เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ดีหรือร้าย สำเร็จหรือสมหวัง ขอให้วางไว้ก่อน วางความชอบ วางความชัง วางความหวัง วางความโกรธเกลียด วางความรักความผูกพัน แม้แต่ความสุข ก็วางไว้ชั่วคราว เพราะทุกสิ่งนั้นไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แม้จะยึดไว้แน่นเพียงใด ก็ไม่อาจคงอยู่ตลอดไป หัวใจเราจึงควรได้รู้จักคำว่าพอ พอที่จะวาง พอที่จะหยุด พอที่จะนิ่ง ค่ำคืนนี้เมื่อเราหลับตาลง ให้นึกไว้เสมอว่า การหลับตาครั้งนี้ อาจเป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาอีกหรือไม่ เพราะฉะนั้น จงหลับด้วยใจที่เบาสบาย ไม่ค้างคา ไม่คาดหวัง ไม่ผูกพัน ไม่ประมาท และหากคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายจริงๆ เราก็จะจากไปด้วยใจที่ไม่เศร้า ไม่กลัว ไม่กังวล ไม่หวังใดๆ เพราะเราได้เรียนรู้ที่จะวาง และพร้อมจะจากโลกนี้ไปด้วยใจที่สงบ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ